ลงน้องเต้นน้องพูดแต่เรื่องแฟนตั้งแต่เด็กให้เล่นทำคอนเทนต์กับผัวใหม่แค่นั้นเองเด็กไม่ได้พัฒนาตามวัยด้วยไม่มี แพงไว้แต่บ่มีพัฒนาการในด้านสร้างเสริมเลยใช่ เวลาที่น้องมาหาพ่อพ่อถามเรื่องเรียนน้องตอบพ่อไม่ได้สักอย่าง พ่อบอกส่งเรียนนานาชาติค่าเทอมแพงไม่ได้อะไรเลยบ่ได้อีหลีอยู่เมืองนอกเด็กไม่นั่ง ถือปรับเด้ออันตรายโอ้ยเมืองนอกเขาอยู่แล้วแม่ ไม่เน้นครอบครัวไหนนะ ครอบครัวที่มีเด็กเล็ก ใช่ค่ะ รถเบรกหัว ซักกระถิ่นคือเก่าแมนจ้า อันตี้ ท้องแล้วต่อไปคงไม่มีเวลามาห่วงลูกและของพ่อ มันตัว ชอบเพราะว่าพูดตรงไม่อวยเกินนะคะ ชอบเพราะว่าพูดถูกไม่เข้าข้างใครเพราะอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ถ้าจะเป็นห่วงเด็กก็คือต้อง safety belt ค่ะ คาร์ซีทด้วยแม่คาร์ซีท ข่อยจีบ่ได้ข่อยบ่แม่นมิตร <laughs> ถูกต้องไม่อวยซะทุกเรื่องไหนควรปรับปรุงก็ปรับปรุงแนะนำนะคะกำลังฟินจิกหมอนแก้มชนกันแล้ว มีครูสอนภาษาอังกฤษน้องๆ พูดได้บ้างหรือยังไม่รู้ น้อยนะ น้อยนะคะ พอพูดถูกอย่าเป็น FC รังแกเด็กๆนะคะ โอเคจ้า แม่เจอไลฟ์สดวันหลังก็จะบอกแนะนำเขาเหมือนกัน เรื่องปกป้องเด็กมันเป็นสิ่งที่ต้องทำอันดับแรกนะคะ เราส่งลูกเรียนเอกชนต่างจังหวัด2-3 ขวบ ลูกเราพูดภาษาอังกฤษและจีนได้เลิศแม่ เลิศ เขาไม่มีโมเมนต์ส่งเสริมพัฒนาการเด็ก สนใจแต่ถ่ายคลิปหารายได้ ถูกต้องแล้วพี่เลี้ยงไม่เป็นทุกคนเลยนะ ทุกคน ส่งรางวัลไม่เป็น แต่เวลาดูไม่เคย ข้ามโฆษณาด้วยจ้า ขอบคุณค่ะแม่ค่ะ สวัสดีรอบสองค่ะ เอาจริงนะน้องนรต5 ขวบ แต่ต้องสู้เด็กคนอื่นไม่ได้เลยแม้แต่เต้นน่ะ คือมันยังพัฒนาได้แม่มันยังพัฒนาได้นะคะ ยังพัฒนาได้ แต่ต้อง เริ่ม ถ้าไม่เริ่มมันก็จะช้านะคะ ถ้าไม่เริ่มจะช้า เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงถ้าได้มาอยู่กับตาจ้อยนี่คือเพราะว่าพัฒนาการน้องจะไปเร็วมาก <coughs> อีดี พัฒนาการน้องจะไปเร็ว แต่คนเป็นแม่ คือพัฒนาการ สมองมันยังอยู่ที่เดิมเลย ลูกอะถ้าไปถูกที่เนี่ยอุ้ยพัฒนาการไปเร็วกว่านี้อีก ชอบลูกนางบีได้หลายภาษาน้องเจเดน เจเดนคือแม่เขาพูด ลาว พ่อเขาพูดฝรั่งเศส อังกฤษ คือเขาก็ได้หลายภาษานะ คือไทยอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ย ได้มาแบบไม่ต้องเรียนนะ สิได้มาบ่น้อยามใดสิได้คุกกี้ <laughs> น้องคนเล็กดูร่างกายขาดสารอาหารดูไม่มีแรง น้องไม่ได้ออกกำลังกาย ตามพัฒนาการช้านะ สังเกตดูเวลาอยู่กับตาจ้อย เวลาอยู่กับตาจ้อยอะน้องจะใช้เวลาอยู่กับลูก ส่วนใหญ่ ลูกจะทำกิจกรรมจะวิ่งเดินแบบ อันเนี้ยคือเขาเรียกอะไร กิจกรรมพัฒนาสร้างเสริมพัฒนาการ แต่อีพวกพี่เลี้ยงมันบ่พาลูกเขาแล่นเล่น มันบ่พาลูกเขาแบบทำกิจกรรมมัน โอ้ย สิว่าจั่งใดล่ะแม่ มันบ่พาลูกอย่างเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้ สูคือบ่เฮ็ดกับข้าวที่มันแบบ คิดถึงแบบห้าหมู่อะ ห้าหมู่อะ กับข้าวก็จักอีหยัง บ่เฮ็ดอีหยังให้กิน โอ้ย มีเงินน่าจะจ้างครูมาสอนภาษาอังกฤษเสริมนะ คือเคยเหมือนเห็นครั้งหนึ่งที่ว่ามีครูภาษาอังกฤษมาบ้านหรือเปล่า แล้วก็ไม่เห็นอีกเลย มีครั้งหนึ่งอะ เหมือนมีฝรั่งมาสอนภาษาอังกฤษที่บ้านนะ แล้วก็หายไปเลย ก็คือไม่เห็นอีกเลย ไม่อยากเปรียบเทียบ แต่พอได้มาติดตามน้องโมเราแล้ว น้องแค่ 2 ขวบเอง ยังไม่ 2 ขวบด้วยซ้ำนั่นน่ะ พูดจาเพราะน่ารักมาก ก็นั่นแหละ มันอยู่ที่การอบรมสั่งสอน ดูลูกนุ่นสิ พูดอ่านเดือนปีเป็นภาษาอังกฤษน่ารัก คนเข้าไปดูล้านกว่าไลฟ์แล้วค่ะ มันก็แน่นอนเห็นไหม พัฒนาการของเด็กเป็นสิ่งสำคัญ คนดูเขาก็ชอบ อยู่ทางนั้นน้องพูดไม่มีหางเสียง เอ้า ก็แม่มันพูดไม่มีหางเสียงไง ป้ามันก็พูดไม่มีหางเสียง แต่เวลาพูดออกทีวีใช่ไหม ค่ะ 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 แล้วทีลูกพูดแม่งไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะสักที ใช่ไหม โอ้ พอพูดตรงๆนะ ถ้าเด็กสองคนเป็นลูกคนอื่นที่ไม่ใช่ ผยบ หนูไม่สนใจไม่ติดตามหรอก แต่นี่รักพ่อเลยรักลูกด้วย ถูกต้องค่ะ ถ้าเป็นลูกคนอื่น ถ้าเป็นลูกแม่มันกับผู้ชายคนอื่นก็ไม่สนใจค่ะ ไม่สนใจ ไม่ให้ค่า นี่เป็นลูก ผยบ เฉยๆ คงปล่อยให้โตตามยถากรรม แม่เอาเวลาว่าง ไปทำสวยเป็นบาร์บี้อยู่กับแฟนดีกว่า ลูกตาจ้อยแม่สอนลูก แต่เรื่องมีแฟนจะบ้าตาย บ่มีกิจกรรมเสริมพัฒนาการบ่มีหยังเลย แทนที่จะลงทุนกับเด็กๆ กลับไปเสียกับเรื่องไร้สาระ พุ้นไปเสียเรื่องนำผัวพุ้น ว่ายังไม่เป็นต้องคอยบอกตลอดเนาะ ถ้าพาเว้าเด็กน้อยก็เว้าตามจ้า อีหลีแม่ ถ้าผู้ใหญ่พาพูดเด็กเขาจะพูดตาม เด็กเขา คือเด็กก็เหมือนที่แบบเด็กมันเหมือนผ้าขาวอะ เราใส่อะไรลงไปก็ได้ พฤติกรรมของเราอะ เด็กจะเรียนรู้ เด็กจะทำตาม น้องโมเน่พูดใต้น่ารักมาก อุ้ยนางพูดน่ารักนะ โมเน่อะ น่ารักอะ แล้วหน้านาง <laughs> นางทำหน้าโกรธมันมีบะหนุ่ม นางอยู่อย่างเงี้ย <laughs> นางน่ารัก น่ารักมาก เอาแป้งไปทาจิโมะ เอาเปิดกางเกงแล้วเอาแป้งไปทาจิโมะ โอ๊ย ตาฮักแฮง เด็กอะไรอะ น่ารักเนาะ เด็กน่ารักมาก น่ารัก เด็กมันเด็กมหัศจรรย์นะแม่ น่ารักนะ เออ ผอ. ทำหน้าเหมือนน้องมาก <laughs> เอ้ย ตาฮักเถอะดิ ตาฮัก ตาฮักแม่ ลูกเขา โมเน่มีความทะเล้น หนูทะเล้นมาก โมเน่อะ โมเน่ทะเล้นมาก เดี๋ยวจะมีพวกติ่งมาเม้นว่า ลูกเขาเรื่องของเขาอีก ห้ามติแนะนำคนสาธารณะเหรอ มันประสาทเนี่ย ขนาดมันยังมาติเอาอยู่ ลูกนุ่นย่าเขาก็เลี้ยงตามบ้านต่างจังหวัดแท้ๆ ดูลูกเขาสิ เก่งฉลาด เขาเลี้ยงดีไง บ้านมีสระน้ำส่วนใหญ่พ่อแม่เขาจะพาไปเรียนว่ายน้ำตั้งแต่เด็ก ป้องกันเด็กตกน้ำ ใช่ แต่ไม่ใช่บ้านที่รังสิตค่ะ ไม่ใช่บ้านที่รังสิตค่ะ ต้องให้ด่าก่อนมันถึงไปทำค่ะ อร่อยจ้า ชีวิตอยู่ได้ด้วยกระแสด่าค่ะ เนาะ อยู่ได้ด้วยกระแสด่า กระแสด่า ชอบโมเมนต์ที่พี่ปกป้องน้องค่ะ ดูแล้วน่ารัก ใช่ น่ารักมาก น่ารักฝุดๆ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรเนาะ มีแต่เรื่องเบลใช่ไหมที่เป็นดราม่ากัน แต่เดี๋ยวอีบอสด่าอีเข้มเนี่ยเดี๋ยวจะไปดู บอสด่าอีเข้มเดี๋ยวจะไปดู มันอยู่ที่การเอาใจใส่เด็กด้วย ดูแล้วเขาไม่มีทักษะในการสอนเด็กๆเขาไม่มีจ้า นอกจากไม่มีทักษะแล้วยังหัวดื้ออีก ผู้ใดบอกก็บ่ได้ ผู้ใดบอกก็บ่ได้ ก็แล้วแต่ มาอยู่กับพ่อก็สิดีกว่านั่นละ เนาะ ไปแม่ จบเรื่องตาจ้อยได้ยัง เราจะมาเรื่องอีดาด้าได้ยัง วันนี้ใครมีเรื่องตาจ้อยอีก ใครมีเรื่องตาจ้อยจะระบายอีก ใครมีเรื่องตาจ้อยจะระบายอีกนะ ถ้าไม่มีเราจะเข้าเรื่องอีดาด้านะ <laughs> อีดาด้าสาระแหน่ นะอีดาด้าสาระ แหน่ ถ้าใครไม่เข้าใจอีดาด้าต้องไปดูไลฟ์สดเมื่อวานนะคะว่าอีดาด้าคือใคร <laughs> อีดาด้ามันเป็นไผ่ วันนี้อีบวมโพสแคปชั่นเหน็บเธอ โอ้ย เหน็บไปก็เท่านั้นละจ้ะ มันเหน็บว่าไงแม่หนูยังไม่ได้ไปดูเลยมันเหน็บว่าไง มันเหน็บว่ายังไง พอไปเรื่องไหนแม่ก็ไปเรื่องนั้นแหละฟังได้หมด ดาด้ามาแล้ว แม่สุวิมลอีดาด้ามันโพสต์ว่าอะไรแม่ ยังไม่ได้ไปดูมันเลยเนี่ย อีดาด้าสารแหน่ ถึงคิวอีดาด้าวันนี้กกพามาม่าไปเลี้ยงทำยอดเกินเป้าบาร์โฮสโอ้ เลิศ ไหนเล่ามาดาด้า มันหอมกันแล้วโพสว่ามาดามกันเลยสิมาดามกันเลยสิขิง โอ้ยตายตาย เรามาย้อนหลัง เราฟังย้อนหลังมาแล้วคงสอบไม่ตกนะคะผอ.มาทันอีดาด้าพอดีเพิ่งมา <laughs> มา เรามาเริ่มอีดาด้าแม่ สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าอีดาด้าคือใคร นะคะ อีดาด้ามันก็คือ เมียเก่าท่านขุนนะคะพูดง่ายๆคืออีดาด้ามันคือเมียเก่าท่านขุนค่ะ เมียเก่าท่านขุนเลิกกันไปแล้ว ก็เห็นเขาไปทานข้าวกันเพื่อนกับเพื่อน3 คน คือ อีดาด้ามันคือเมียเก่า อดีตเมียเก่านะคะ ท่านขุน ซึ่งก่อนมาเจอกับผอ.เนี่ย คือเขาเลิกกันไปแล้ว 3 ปีนะคะ จะเล่าประวัติย่อๆให้ฟัง คือท่านขุนกับเมียเก่าเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันมา 20 ปีนะคะ เขาอยู่ด้วยกันตั้งแต่สมัยอายุ 16 17 อะ พูดง่ายๆว่าเขาได้กันมาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะคะ แล้วก็อยู่กินกันมา จนถึงประมาณอายุ 37 นี่แหละมั้ง แล้วเขาเลิกกัน เขาเลิกกัน ต้องย้อนกลับไปว่าตอนท่านขุนเนี่ย นางน่าจะได้ลูกคนแรกนะ ตั้งแต่นางอายุ 17